สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนสังคมศึกษา วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมกันเลยนะคะ
อ่ะสวัสดีทักทายนะคะนักเรียนที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้สังคมศึกษากับครูบุษราคำนะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของศาสนพิธีนะคะซึ่งเป็นศาสนพิธีทางพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยนะคะ ศาสนพิธีนะคะหรือว่าพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานั้นเนี่ยนะคะเป็น องค์ประกอบนะถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญหนึ่งนะคะใน เรื่องของศาสนาพุทธนะคะซึ่งเกิดจากคติความเชื่อนะคะจากหลักคำสอนแล้วก็การนับถือศาสนานั่นเองนะคะ ในศาสนาพุทธของเรานะคะในศาสนาพุทธของเรามีหลักธรรมคำสั่งสอนนะคะอ่ามีหลักธรรม และหลักธรรมเหล่านั้นเนี่ยนะคะ ก็สอดแทรกอยู่ในเรื่องของ ศาสนพิธีนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูศาสนพิธีแรกนะคะก็คือเรื่องของการทำบุญตักบาตรนะคะการทำบุญตักบาตรนั้นนะคะเป็นเรื่องของการที่ชาวพุทธนะคะได้นำอาหารนะคะมาถวายเป็นการทำบุญตักบาตรวิธีหนึ่งนะคะ ถือว่า เป็นการหล่อเลี้ยงนะคะหรือว่าเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะโดยการนำอาหารมาถวายให้กับพระภิกษุสงฆ์นะคะซึ่งพระภิกษุสงฆ์เนี่ยท่านก็เป็นผู้ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้านะคะที่ทำการสืบทอดพระศาสนาให้ดำรงคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะซึ่งการทำบุญตักบาตรนะคะเราจะสังเกตว่าสามารถทำได้ในทุกๆเช้านั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำบุญตักบาตรนะคะมีวิธีการดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะคือขณะที่เรารอที่จะใส่บาตรนะคะก็ให้เราทำจิตใจตั้งมั่นนะคะว่าเราจะตักบาตรโดยที่ ไม่เจาะจงนะคะว่าเป็นพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนะคะไม่เจาะจงว่า เราจะใส่บาตรให้กับท่านเจ้าอาวาสนะคะ ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นเนาะนะก็คือพระภิกษุรูปใดที่ผ่านมานะคะเราก็ทำบุญไปได้เลยนะคะไม่มีการเลือกว่าเป็นพระที่เป็นญาติเราหรือเปล่านะคะไม่จำเป็นนะคะข้อที่สองค่ะ ก่อนจะตักบาตรนะคะให้เรากล่าวคำอธิษฐานว่าสุทินนางวัตเมธานังอาสะ วัคยะยาวหังโหนตุนะคะเป็นคำอธิษฐานนะคะ สาม ขณะตักบาตรนะคะควรถอดรองเท้าออกนะคะอ่าควรถอดรองเท้าออกไม่ใช่ถอดรองเท้าใส่บาตรนะอ่ะถอดรองเท้าไว้ก่อนนะคะแล้วเราค่อยไปใส่บาตรเพราะถือว่าการสวมรองเท้าเนี่ยนะเป็นการขาดความเคารพ ต่อพระภิกษุสงฆ์นะคะเพราะว่าพระภิกษุสงฆ์นั้นท่านเดินเท้าเปล่ามาใช่ไหมคะอ่าเวลาเราจะใส่บาตรก็เป็นไงคะอ่าถอดรองเท้าก่อนนะคะเพื่อความสำรวมนั่นเองนะคะข้อที่สี่ค่ะการตักบาตรนะคะเราควรจะตักข้าวให้เต็มทัพพีนะคะแล้วก็ค่อยๆเป็นไงคะใส่ลงในบาตรนะคะระวังอย่าให้เมล็ดข้าวเนี่ยมันหล่นออกจากบาตรนะคะแล้วก็ข้อที่ห้าก็คือถ้าเกิดว่ามันมีข้าวติดอยู่ในทัพพีเป็นไงคะเด็กๆเราจะเคาะโป๊ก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 เลยไหม ไม่ควรนะคะเราไม่ควรเอาทัพพีเคาะบาตรโดยเด็ดขาดนะคะ ข้อที่หกค่ะ ขณะที่กำลังใส่บาตรนั้นเนี่ยนะพวกเราควรที่จะสำรวมแล้วก็เคารพนอบน้อมนะคะไม่ เป็นม้าดีดกะโหลกนั่นเองนะคะข้อที่เจ็ดลูกนะคะไม่ชวนพระภิกษุสงฆ์นะคะคุยขณะที่กำลังใส่บาตรนะคะเพราะเป็นไงคะ อ่าน้ำลายอาจจะกระเด็นลงไปได้หรืออะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นการไม่สำรวมด้วยนะคะ ข้อที่แปดลูกเมื่อเราใส่ข้าวแล้วก็กับข้าวแล้วเนี่ยนะคะบางคนเขาก็จะนิยมถวายดอกไม้ธูปเทียนอ่าถ้าเกิดว่าเราจะ ถวายเป็นดอกไม้ธูปเทียนนะอย่างเช่นพวกดอกบัวอ่าส่วนใหญ่เขาก็จะจะให้เป็นดอกบัวใช่ไหมคะหรือดอกกล้วยไม้หรือดอกไม้อะไรก็ได้นะที่ที่ถือว่าเป็น มีความสิริมงคลที่เราต้องการจะถวายนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็ส่งดอกไม้แล้วก็ธูปเทียนถวายกับกลับมือของพระสงฆ์ได้เลยแต่ถ้าผู้หญิงก็เป็นไงคะให้วางบนฝาบาตรนะคะ จากนั้นพระสงฆ์เมื่ออ่าหลังจากที่เราใส่กับข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็วางดอกไม้นะคะบนบนบาตรนั่นเองนะคะ ข้อเก้าลูกหลังจากที่ตักบาตรเสร็จแล้วก็ให้เราเป็นไงคะอ่ายืนตรงแล้วก็น้อมตัวลงไหว้หรืออ่าบางกรณีอาจจะนั่งย่อตัวลงนะคะแล้วก็น้อมไหว้นะพร้อมกับอธิษฐานนะมีคำอธิษฐานก็คือนัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานะคะก็ให้เราอธิษฐานนะคะเราลึกถึงบุญที่เราได้กระทำในวันนี้นั่นเองนะคะ ข้อที่สิบลูกเราไม่ควรถวายเงินหรือปัจจัยนะคะเพราะว่าพระสงฆ์อาจจะรับ รับไม่ได้เพราะถือว่าเป็นอาบัติแล้วก็มีโทษทางวินัยด้วยนะคะก็คือพระสงฆ์ท่านจะไม่จับเงินนะคะแต่ ในตอนหลังมาก็คือเป็นไงนิยมถวายใส่ซองนะคะแล้วก็อาจจะถวายเป็น จตุปัจจัยไปนะคะ บริจาคในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ว่ากันไปนะคะ สิบเอ็ดลูกเมื่อบาตรพระสงฆ์เต็มแล้วเราควรจะหาภาชนะนะคะมาให้ท่านเช่นถุงหิ้วใส่อาหารอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะสิบสองไม่ควรฆ่าสัตว์แบบเจาะจงเพื่อที่จะนำมาทำอาหารถวายพระสงฆ์นะเพราะว่าเมื่อท่านฉันเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นอาบัติด้วยนะเพราะว่าเมื่อใดที่เราเจาะจงจะฆ่าสัตว์ชนิดนั้นๆเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า เราไปทำบาปเช่นอุ๊ย พรุ่งนี้จะฆ่าจะล้มวัวอ่าพรุ่งนี้จะล้มวัวเพื่อไปใส่บาตรอันนี้คือความตั้งใจเป็นเจตนาแล้วนะคะ เจตนา อ่าไหนนะเจตนา บวกกับการกระทำ คือความตั้งใจอันนี้ถ้าเรามีเจตนาชั่วแล้วเรากระทำชั่วถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นไงคะ การกระทำที่ชั่วหรือว่าการกระทำที่ไม่ดีนั่นเองนะคะเมื่อเรามีความตั้งใจที่จะทำชั่วแล้วนะคะ สิ่งของหรือวัตถุหรืออาหารหรืออะไรที่มันเกิดจากการกระทำกรรมชั่วของเรานั้นพอเราเอาไปเป็นไงคะส่งต่อมันก็เหมือนส่งต่อความชั่วไปด้วยลักษณะนี้เป็นต้นนะคะถึงแม้ว่าผู้รับจะจะไม่ได้ รู้ด้วยก็ตามนะมันก็เหมือนกับการรับของโจรนั่นเองนะคะ สิบสามลูกหลังจากตักบาตรแล้วนะคะเราก็ควรกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะคะให้แก่บรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้วนะคะโดยเป็นคำกล่าวสั้นๆว่าอิทังเมยาตินางโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโยนะคะก็เป็นการเอ่อเหมือนกับทำบุญแล้วเราก็อุทิศให้กับญาติพี่น้องหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดนึงนะคะตรวจสอบความเข้าใจของเรานะคะว่าเมื่อเมื่อสักครู่ที่ฟังคุณครูไปนะคะพวกเราเข้าใจหรือเปล่านะคะอ่าข้อที่หนึ่งขณะตักบาตรเราควรทำจิตใจให้ตั้งมั่นแล้วเลือกตักบาตรเฉพาะพระสงฆ์ที่ตนนับถือถูกต้องหรือเปล่าคะ ถูกต้องไหมคะ อ่ะให้เวลาคิดสักครู่หนึ่ง เอ๊ะเมื่อสักครู่คุณครูพูดว่าเป็นไงคะเราไม่ควรที่จะ เฉพาะเจาะจงใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรลูกเพราะ การทำความดีสามารถทำได้เลยนะคะการทำบุญตักบาตรทำได้เลยไม่ต้องเฉพาะเจาะจงนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นไงคะ ไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะ โอเคต่อไปข้อที่สองเราควรตักข้าวให้เต็มทัพพีบรรจงตักให้ตรงบาตรอย่าให้เมล็ดข้าวหล่นออกนอกบาตรถูกต้องหรือเปล่าคะ อ่ะให้เวลาคิดสักนิดนึง อ่าคำตอบก็คือถูกต้องแล้วนะคะข้อสามค่ะลูกนอกเหนือจากดอกไม้และธูปเทียนแล้วหลังจากที่เราตักบาตรเสร็จเราควรถวายเงินหรือปัจจัยแด่พระสงฆ์ด้วย ข้อความนี้ถูกไหมครับการปฏิบัติแบบนี้ถูกไหมเอ่ย อ่ะให้เวลาคิดสักนิดนึงถูกหรือเปล่านะ คำตอบคือ ไม่ถูกต้องนะคะแล้วก็ไม่ไม่เหมาะสมด้วยนะคะข้อที่สี่ลูกเราควรฆ่าสัตว์ที่พระสงฆ์ชอบนะคะนำมาทำเป็นอาหารถวายท่าน เอ๊ะข้อนี้ถูกหรือเปล่าคะเด็กๆลองช่วยกันคิดดูสิคะลูก คำตอบคือไม่ถูกต้องนะคะ ข้อห้าค่ะลูกถ้าเห็นว่าบาตรพระสงฆ์เต็มแล้วเราไม่ควรใส่ข้าวและกับข้าวลงในบาตรอีกเราควรจะใส่ถุงถวายให้กับท่านข้อความนี้ถูกไหมคะ อ่าถูกต้องแล้วนะคะเป็นข้อความที่ถูกต้องแล้วนะคะเด็กๆก็อย่าลืมทบทวนอีกรอบนึงด้วยนะคะ ต่อมามาดูศาสนพิธีที่สองนะคะก็คือเรื่องของการถวายภัตตาหารนะคะภัตตาหารคืออะไรภัตตาหารก็คือการที่เรานำอาหารนะคะเป็นอาหารที่ควรที่ เหมาะสมนะคะที่พระสงฆ์ท่านจะฉันเนี่ยนะคะเป็นการนำอาหารที่ควรสำหรับฉันเป็นมื้อๆนะคะมาถวายแด่พระสงฆ์นั่นเองนะคะซึ่งก็ได้แก่ภัตตาหารเช้าแล้วก็ภัตตาหารเพลนะคะภัตตาหารเช้าก็คือในช่วงเช้าแล้วก็ภัตตาหารเพลนี่ก็คือไม่เกินเที่ยงนะลูกนะ อ่าไม่เกินเที่ยงวันนะคะ ทีนี้เราจะมาดูอาหารต้องห้ามสำหรับพระสงฆ์นะคะมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกค่ะลูกเนื้อสิบชนิดแล้วก็อาหารที่ปรุงด้วยเนื้อสิบชนิดดังนี้นะคะไม่ควรอ่ะถือว่าห้ามเลยเนาะนะคะถือว่าห้ามเลยนะคะนั่นก็คือเนื้อมนุษย์อ่าเนื้อมนุษย์นี่ไม่ได้เลยนะคะเป็นการฆ่าคนแล้วเอามาถวายพระสงฆ์นี่ไม่เหมาะสมนะคะ เนื้อช้าง เนื้อม้าเนื้อสุนัขเนื้องูเนื้อสิงโต เนื้อเสือโคร่งเนื้อเสือเหลืองเนื้อเสือดาวแล้วก็เนื้อหมีนะคะ ต่อมาเนื้อดิบที่ยังไม่ได้ปรุงให้สุกเช่นปลาดิบหรือว่าเนื้อดิบนั่นเอง ต่อมาลูกเนื้อสัตว์ที่ฆ่าเฉพาะเจาะจงเช่นฆ่าวัวฆ่าควายเพื่อนำมาทำอาหารถวายโดยตรง และอาหารที่มีสุราผสมจนมีกลิ่นมีสีแล้วก็มีรสนะคะ แล้วก็ผลไม้ที่ที่มีเมล็ดนะคะอาจจะเพาะขึ้นเป็นต้นได้นะคะ ไม่นิยมนำมาถวายพระสงฆ์นะคะถือว่าเป็นอาหารต้องห้ามนั่นเองนะคะ การถวายภัตตาหารมีวิธีดังต่อไปนี้ค่ะลูก ข้อที่หนึ่งนะคะเราจะนิมนต์พระสงฆ์นะคะต่อเจ้าอาวาสหรือ ภัตตุเทศอ่าครูอธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะ ภัตตุเทศนี่เหมือนเป็นตัวแทน เป็นตัวแทนของวัดนะคะที่จะเป็นผู้ รับนิมนต์หรือว่า รับภัตตาหารแล้วก็นำมาแจกจ่ายให้กับ พระที่อยู่ในวัดนั่นเองนะคะโดยมีการบอกวันเวลาแล้วก็สถานที่นะคะ แล้วก็จำนวนพระสงฆ์ตามที่เจ้าภาพเขาต้องการโดยที่ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นพระรูปใดรูปหนึ่ง ข้อที่สองลูกถ้าถวายภัตตาหารที่บ้านนะคะ สถานที่ที่บ้านเนี่ยก็ควรที่จะเตรียมตั้งโต๊ะหมู่บูชาแล้วก็พระพุทธรูปนะคะพระพุทธรูปเนี่ยเป็นเครื่องหมายนะคะว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าซึ่งหมายความว่าการการถวายภัตตาหารในครั้งนี้มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานนั่นเองข้อที่สามค่ะลูกเมื่อถึงวันและเวลานะคะเราควรเตรียมภัตตาหารใส่ภาชนะให้เรียบร้อย ข้อสี่ค่ะลูกเมื่อพระสงฆ์มาพร้อมแล้วนะคะก็ให้นำภัตตาหารที่จัดเตรียมไว้เนี่ยมาตั้งมาตั้งตรงหน้าพระสงฆ์นะคะจากนั้นข้อที่ห้าเราก็จะทำการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยโดยมีคำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลและสมาทานศีล ต่อมาข้อที่หกนะคะเรากล่าวคำถวายร่วมกันโดยให้ผู้เป็นหัวหน้ากล่าวเป็นวรรคๆแล้วให้ผู้อื่นกล่าวตาม ข้อเจ็ดหลังจากกล่าวคำถวายจบแล้วเราก็ช่วยกันประเคนภัตตาหารแด่พระสงฆ์ต่อจากนั้นพระสงฆ์สวดอนุโมทนาเจ้าภาพกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแล้วก็ประนมมือรับพรถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะคะ ทีนี้เราจะมาดูคำถวายภัตตาหารลูกเดี๋ยวเราจะ อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ อิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆอิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะนะคะคำแปลนะลูกข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมด้วยสิ่งของที่เป็นบริวารเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารพร้อมด้วยสิ่งของที่เป็นบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญและนี่ก็เป็นคำกล่าวถวายภัตตาหารนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของการถวายสังฆทานนะคะ การถวายสังฆทานนั้นนะคะถือว่าเป็นศาสนพิธีที่เรานิยมปฏิบัติกันอยู่ในปัจจุบันนะคะจะถวายที่บ้านหรือว่าถวายที่วัดก็ได้นะคะแต่เราต้องทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วก็ไม่เจาะจงพระรูปใดรูปหนึ่งนะคะไม่เจาะจงว่าเป็นพระที่เป็นญาติพี่น้องของฉันหรือว่าเจาะจงไปที่เจ้าอาวาสนะคะอย่างนี้ไม่เอาเนาะนะคะ เครื่องสังฆทานนะคะส่วนมากจะใช้เป็นอาหารที่ปรุงเสร็จแล้วนะคะหรือจะมีพวกที่เป็นของบริวารด้วยก็ได้จะถวายเฉพาะแต่อาหารอย่างเดียวก็ได้นะคะหรือว่าเราจะถวายทั้งอาหารแล้วก็ภาชนะที่ใส่อาหารด้วยนะคะปัจจุบันก็จะเป็นชุดสังฆทานที่เป็นลักษณะแบบของสำเร็จรูปอย่างนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยเครื่องใช้นะคะอุปกรณ์เครื่องใช้อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ วิธีการปฏิบัติการถวายสังฆทานนะคะเราจะเป็นขั้นตอนนะคะที่ดำเนินแบบเดียวกันเลยกับการถวายภัตตาหารนั่นเองนะคะ ต่อมามาดูเรื่องของการถวายผ้าอาบน้ำฝนนะคะผ้าอาบน้ำฝนคือผ้าที่พระสงฆ์ใช้นุ่งเวลาอาบน้ำฝนหรืออาบน้ำทั่วไปซึ่งก็มีขนาดความยาวประมาณห้าศอกเอ่อประมาณสี่ศอกค่ะกว้างประมาณหนึ่งศอกกับหนึ่งคืบเศษนะคะการถวายผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยชาวพุทธเขาจะนิยมถวายผ้าอาบน้ำฝนในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด และวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดซึ่งก็เป็นวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานั่นเอง ถ้าถวายเฉพาะเจาะจงพระสงฆ์เนี่ยนะคะจะจัดเป็น ปาติ ปุคลิกทานนะคะอันนี้คือเฉพาะเจาะจงว่าเราจะถวายให้กับพระรูปใดแต่ถ้าเราถวายไม่เฉพาะเจาะจงก็คือจะเป็นการถวายรวมกันแล้วก็ให้พระสงฆ์เนี่ยแจกจ่ายกันเองนะคะอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นการถวายสังฆทานนั่นเองนะคะ อ่าคุณครูเล่าถึงเหตุที่มีการถวายผ้าอาบน้ำฝนนิดนึงนะคะ คือในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะคะก็ยังเป็นในสมัยที่มีพระพุทธเจ้าอยู่นะคะก็มีอุบาสิกาท่านหนึ่งนะคะที่มีนามว่านางวิสาขานะคะ นางสนมอ่ะไม่ใช่นางสนมเป็นคนรับใช้นะคะของนางวิสาขาเนี่ยนะคะ วันนั้นเนี่ยพากันไปทำบุญที่วัดแล้วคนใช้ของนางวิสาขาเนี่ย เดินไปหลังวัดแล้วไปเห็น เห็นว่าพระสงฆ์เนี่ยกำลังอาบน้ำเนี่ยที่เป็นน้ำฝนนี่แหละนะคะด้วย ลักษณะของการเปลือยกายอาบนะคะดูแล้วมันไม่งามนะคะดูแล้วมันไม่งามก็เลยนำความนะคะมามาเล่าให้กับนางวิสาขาฟังนะคะ นางวิสาขาก็เลยนำความไปไปทูลกับ พระพุทธเจ้านะคะบอกว่าเราควรจะมีผ้านุ่งเวลาที่เอาไว้อาบน้ำนะคะเวลาที่อาบน้ำเนี่ยนะคะควรจะมีผ้านุ่งนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ มันดูไม่สวยงามถ้าเกิดว่ามีใครมาเห็นนะคะเพราะในสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีห้องน้ำที่มิดชิดใช่ไหมคะพระสงฆ์ก็จะอาบน้ำเนี่ยอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ นางวิสาขาก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนกับพวกชีเปลือยอะไรพวกนี้นะคะพระพุทธเจ้าได้ฟังดังนั้นก็ เห็นสมควรนะคะว่าควรจะมีการถวายผ้าอาบน้ำฝนก็เลยถือเป็นพิธีการปฏิบัตินะนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีปฏิบัติในการถวายผ้าอาบน้ำฝนมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อหนึ่งเมื่อถึงกำหนดวันถวายผ้าอาบน้ำฝนพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาจะมาประชุมพร้อมกันใน พระอุโบสถหรือว่าเป็นศาลาการประเรียนก็ได้นะคะ ข้อที่สองค่ะลูก ประธานในพิธีจะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลสมาทานศีลกล่าวคำอาราธนาธรรมและพระสงฆ์แสดงธรรมเทศนาที่เกี่ยวข้องกับประวัติและอานิสงส์ของการถวายผ้าอาบน้ำฝน ข้อสามเมื่อพระสงฆ์แสดงธรรมเทศนาจบ หัวหน้าอุบาสกอุบาสิกาก็นำกราบพระแล้วก็กล่าวคำถวาย ผ้าอาบน้ำฝนนะคะก็ให้ว่าตามกันเป็นวรรคๆไปนั่นเอง ทีนี้เรามาดูคำถวายผ้าอาบน้ำฝนกันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะอ่านภาษาบาลีก่อนนะคะ อิมานิมายังพันเต วัสสิกาติกานิสปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ วัสสิกาสา เอาใหม่นะลูกวัสสิกาสาติกานิสปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะนะคะคำแปลที่เป็นภาษาไทยก็คือ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าอาบน้ำฝนพร้อมด้วยสิ่งของที่เป็นบริวารเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าอาบน้ำฝนพร้อมด้วยสิ่งของที่เป็นบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ ข้อสี่ลูกในระหว่างที่อุบาสกอุบาสิกากล่าวคำถวายพระสงฆ์ก็จะประนมมือ เมื่อจบคำถวายแล้วพระสงฆ์ก็จะรับสาธุพร้อมกัน ข้อห้าจากนั้นอุบาสกอุบาสิกาก็ประเคนผ้าอาบน้ำฝนและสิ่งของที่เป็นบริวารแด่พระสงฆ์ข้อหกเมื่อประเคนเสร็จแล้วพระสงฆ์อนุโมทนาผู้ถวายกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแล้วก็ประนมมือรับพรไปจนจบถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะคะ มาดูเรื่องที่ห้าลูกหัวข้อที่ห้าคือการจัดเครื่องไทยธรรม เครื่องไทยธรรมหมายถึงวัตถุสิ่งของต่างๆที่สมควรถวายแด่พระสงฆ์ซึ่งก็ได้แก่ปัจจัยสี่มีเรื่องของเครื่องนุ่งห่มอาหารบิณฑบาต เครื่องอุปกรณ์ที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคค่ะ การถวายเครื่องไทยธรรมนะคะเราจะทำหลังจากที่ถวายสังฆทานหรือถวายภัตตาหารหรือถวายผ้าต่างๆโดยถวายพร้อมกับดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ใบปวารณานะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เครื่องไทยธรรมนะคะเป็นเซตเครื่องไทยธรรม ข้อหกค่ะเรื่องที่หกนะคะคือการกรวดน้ำการกรวดน้ำหมายถึงการตั้งใจที่เราจะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้กระทำนะคะไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วการกรวดน้ำนิยมทำกันสองกรณีค่ะได้แก่กรณีที่หนึ่งคือการกรวดน้ำโดยที่เราใช้น้ำหลั่งลงในภาชนะที่รองรับนะคะเวลากรวดน้ำก็ค่อยๆนะคะรินใส่ภาชนะที่รองรับโดยไม่ให้ขาดสายหลังจากกรวดเสร็จแล้วก็ให้นำไปเทไว้ที่โคนต้นไม้หรือว่าบนพื้นที่สะอาดนะคะห้ามเทใส่สิ่งที่สกปรกเช่นห้ามเทลงไปในถังขยะ กรณีที่สองคือการกรวดน้ำโดยไม่ต้องใช้น้ำในกรณีนี้นะคะคือกรณีที่เราไม่มีน้ำกรวดนะคะแต่เราก็ พึงตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้ทำให้กับผู้ที่ล่วงลับไปได้นะคะ มาดูวิธีในการกรวดน้ำค่ะลูก ข้อที่หนึ่งเมื่อประธานสงฆ์นะคะเริ่มสวดคำว่ายะถาวริวหานะคะแล้วก็เริ่มหลั่งน้ำนะคะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลได้เลยนะคะยะถาปุ๊บแล้วก็หลั่งน้ำได้เลย ข้อที่สองลูกขณะรินน้ำเราต้องตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะโดยกล่าวสั้นๆว่า อิทังเมยาตินางโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโยหรือจะกล่าวบทอื่นๆก็ได้ข้อที่สาม เมื่อพระสงฆ์สวดถึงบทว่าสัพพีทิโยนะคะก็ขณะที่เรารินน้ำอยู่สัพพีทิโยปุ๊บเราก็เทน้ำให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตั้งใจรับพรจนกว่าพระสงฆ์สวดจบนะคะจากนั้นก็นำน้ำไป เทในที่ที่เหมาะสมนะคะ อ่ามีความเชื่อว่า หลังจากที่เรากรวดน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะเราควรจะเอาน้ำที่เรากรวดเนี่ยไปรินในโคนต้นไม้ใหญ่นะคะเพราะว่ามีความเชื่อว่าในต้นไม้ใหญ่เนี่ยมีเทวดารักษาอยู่แล้วก็รากต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งลึก ลงไปในดินเนี่ยก็มีพระแม่ธรณีนะคะการกรวดน้ำใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ผืนดินเนี่ยถือว่าเป็น เอ่อเหมือนกับมีพยานนะคะ รับรู้ว่าเราได้ทำบุญแล้วนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็น ศาสนพิธีนะคะ ในทางพระพุทธศาสนาตอนที่หนึ่ง เดี๋ยวตอนที่สองเราจะมาติดตามกันต่อไปว่าจะมีศาสนพิธี อื่นๆอีกนะคะ เป็นศาสนพิธีอะไร เดี๋ยวเราคอยติดตามดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสำหรับบทเรียนในวันนี้ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันอีกครั้งด้วยนะคะ
Dance like there's no tomorrow.